สวัสดีค่ะ จะถ่าย test มอเตอร์เกียร์ตัวนี้นะคะ ขนาดมอเตอร์เกียร์ขนาด 200 วัตต์นะคะ อัตราทดอยู่ที่1ต่อ160 ค่ะ ทดแล้วก็จะเหลือประมาณ 9 รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้ยี่ห้อTOSHIBAนะคะ ตัวนี้เสียบใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะคะ 220 โวลต์ค่ะ หรือลูกค้าเอาไปใช้ต่อกับอินเวอร์เตอร์ปรับรอบได้เลยนะคะ ปรับรอบได้0ถึง15 รอบต่อนาทีได้เลยนะคะ รูสวมเพลาประมาณ 28 มิลนะคะ ตอนนี้ทางร้านได้ทำเป็นสวิตช์กลับหมุนทิศทางให้ลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นสวิตช์3ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งกลางคือหยุด ตำแหน่งกลางหยุดนะคะ กับทวนเข็มนาฬิกานะคะ ขนาด 200 วัตต์นะคะ ค่ะเทศไทยตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ